ทาง DOD นะครับจะเป็นบริษัทที่เป็น ODM ของอาหารเสริมและเครื่องสำอางนะครับ ODM OEM ทั่วไปก็เข้าใจนะครับคือรับผลิตสำหรับแบรนด์นะครับแต่ว่าทางเราจะ ยกเกมมาจากตรงนี้มันเป็น ODM คือเรามี การทำ R&D การวิจัยการพัฒนาสูตรในตัวของเราเองครับเพื่อที่จะมีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆออกมาให้กับลูกค้าเราเพื่อที่จะตอบโจทย์ของลูกค้าและความต้องการของตลาดนี้คืองานหลักของเรานะครับก็จะมีศูนย์ผลิต
ค่ะ
อาหารเสริมในหลายรูปแบบนะครับจะมีตอกเม็ดจะมีแคปซูลจะมีผงชงดื่ม
ค่ะ
มีเป็นเจลแล้วก็มีอื่นๆหลากหลายที่สามารถทำได้นะครับนั่นคือ งานหลักของเรานะครับก็ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตก็สามารถผลิตได้เพื่อ
ค่ะ
สุขภาพ นะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามนะครับเพราะว่าอาหารเสริมนี้คือเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็
ค่ะ
คนในทุกวัยทุกอายุสามารถรับบริโภคผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้สำหรับ ความต้องการของเขาเองหลายคนคือต้องการสำหรับสุขภาพภูมิต้านทาน
ค่ะ
ให้ระบบย่อยอาหารหรือสมองหรืออะไรคือดีได้ดีหลายหลายท่านก็จะต้อง ใช้เป็นเพื่อความสวยงามนะครับทำให้ผิวเนียนทำให้
ค่ะ
ผมเส้นแข็งอะไรอย่างนี้ครับซึ่
ค่ะ
งนี่คือสารสำคัญที่เราจะใส่เข้าไป ในอาหารเสริมของเราอีกอย่างหนึ่งที่เราทำเป็นงานหลักเลยนะครับเราจะมีเป็นโรงสกัด
ค่ะ
ซึ่งเราคือทางเราเองตอนที่จะทำผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าตอนที่จะมาทำ R&D ตอนที่จะทำสูตรนะครับ ก็จะต้องอยากจะใช้พืชสมุนไพร
ค่ะ
นะครับที่มีคุณภาพแล้วมีสารสำคัญที่ต้องการที่สูงสุดนะครับมาใส่ในผลิตภัณฑ์ของเราเราก็เลยมีการ ทำโรงสกัด นะครับเพื่อที่จะมาสกัดสมุนไพรไทยหรือสมุนไพรทั่วไปที่เราสามารถทำมาได้แล้วก็มานำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับอันนี้ก็คือ
อืมค่ะ
เป็นจุดที่เติบโตอยู่ อย่างมากเลยนะครับณตอนนี้อีกรายการหนึ่งที่เราก็เริ่มทำคือเริ่ม
ค่ะค่ะ
ทำเรื่องโปรไบโอติก เพราะว่าทุกวันนี้การย่อยอาหารของ
ค่ะ
คนทั่วไปอะครับจะมีเริ่มมีปัญหาคือความสำคัญของโปรไบโอติกจะเริ่มเข้ามาและเราจะเป็นโรงงานเดียวที่ณตอนนี้ผลิตได้ในสเกลที่เราสามารถทำได้ณตอนนี้นะครับก็ถือว่าก็ภูมิใจมากครับที่เราสามารถพัฒนาตัวมาได้ถึงจุดนี้ครับนั่นคือ
ค่ะค่ะ
งานหลักของเรานะครับแนะนำตัว
อาโอเคค่ะทีนี้ในส่วนของงบ Q1 หน่อยค่ะ เรามีการเติบโตกำไรเนี่ยเติบโตถึง 97% เลยอยากให้ทางผู้บริหารเล่าหน่อยว่าเราเติบโตมาจากส่วนไหนผลิตภัณฑ์ไหนหรือว่าเติบโตจากอะไรบ้างคะ
โอเคผม ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ มีอยู่สองเรื่องครับก็มามองภายในของเราด้วยนะครับมาวางระบบมาเพิ่ม capacity มาจัดระเบียบนะครับใน1ปีที่ผ่านมาก็มีพัฒนาพอสมควรเพิ่ม production line เพิ่มผลิตภัณฑ์อีกเพิ่มขึ้นนะครับนั่นคือจากมุมมองภายใน internal ที่เรามามองแต่ว่าถ้าเรามามองจากมุมมองตลาดนะครับ
ค่ะ
ถ้า เรามองว่าเกิดใน1ปีนี้ครับถ้า Q1 ของปีที่แล้วโควิดเพิ่งเริ่มเกิดนะครับตอนนั้นก็คือหนึ่งประเด็นนะครับมันมีประเด็นอื่นๆด้วย
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นคือทุกคนมามองเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
นะครับมามองว่าอาหารเสริมคือ
ค่ะ
ป้องกันปัญหาดีกว่าแก้ปัญหาครับอาหารเสริมก็คือถ้า ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับ ก็เพราะภูมิต้านทานก็จะเยอะตอนนี้คนก็มีให้ความสนใจกับตรงนี้เยอะนะครับและซึ่ง
ค่ะ
เรามีเป็นรายผลิตสำหรับลูกค้ารายใหญ่ของเราอยู่แล้วนะครับของเขาก็พลิกมาทำเป็นอาหาร เสริมจากปีที่แล้วเป็นเรื่องความสวยงามเยอะนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้ถ้าเรามาดูเกิดว่าปีนี้ผมเห็นว่ามันเทรนด์ของสุขภาพมาแรงครับทุกคนอยากจะ ทานรับประทานอาหารเสริมเพื่อที่จะเพิ่มภูมิต้านทานครับเราก็จะเห็นเทรนด์นี้มาแรงมากครับ
อืมค่ะ อืมค่ะอย่างนี้สัดส่วนในส่วนของพวกอาหารเสริมนี่มันน่าจะเติบโตเพิ่มขึ้นสูงกว่าปีที่แล้วไหมคะดูจากเทรนด์แล้ว
คืออาหารเสริม คือผมเชื่อว่าตลาดมันใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ตลาดมันใหญ่มากจริงๆแล้วคือทาง ประชาชนเองก็เพิ่มเริ่มมาให้ความสำคัญมากขึ้นกับตรงนี้ครับเมื่อก่อนคือกินผักกินผลไม้กินข้าวก็คือเป็นอาหารหลักนะครับแต่ว่าก็เพื่อที่จะให้ได้ extra edge ตรงนั้นนิดนึงก็ต้องมีอะไรมาช่วยเสริมนะครับผมเชื่อว่ามันก็อาหารเสริมก็จะสามารถเติบโตได้แล้วเราก็มี การวางแผนรองรับออเดอร์นะครับเพื่อที่จะเพิ่ม
ค่ะ
cap อยู่ 2-3 เท่าก็สามารถผลิตได้ครับณตอนนี้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติมแค่รองรับออเดอร์ได้แล้วก็มาจัดบริหารวิธีการผลิตครับ
อืมค่ะค่ะทีนี้แนวโน้มในส่วนของตัวธุรกิจแล้วก็ผลประกอบการไตรมาส2ล่ะคะแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
คือณตอนนี้นะครับคือ ทางเราจะเป็น ODM เรามีผลิตให้กับลูกค้าแล้วก็จะต้องมามองจากออเดอร์ของลูกค้าลูกค้าก็จะต้องไปดูจาก ความต้องการของประชาชนคือ ทั่วไปนะครับเพราะเป็น consumer product นะครับ ของเราโฟกัสของเราใน Q3 ถ้าเราสามารถ นี่คือเป้าที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกคือถ้าเราสามารถทำได้ ให้เทรนด์มันต่อเนื่องได้ จาก Q1 หรือ จากปีที่แล้วที่มันต่อเนื่องมาเรื่อยโตขึ้นมาได้เรื่อยๆ organic นะครับ ก็ถือว่าจะดีและณตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกอย่างก็ไปในทางนั้นอยู่ครับเพราะว่าเหมือนที่ผมได้เมื่อพูดให้เมื่อกี้ครับคือความต้องการ ของ ของคนคือเรื่องสุขภาพก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ผมมาดูแล้วคือสำหรับ quarter 2จะมีผลิตภัณฑ์เช่นโปรไบโอติกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราพร้อมที่จะ launch กับลูกค้านะครับมีลูกค้าพัฒนาสูตรพัฒนามาแล้วก็ดูเรื่องพัฒนามาถึงจุดที่ว่าน่าจะ launch แล้วผมเชื่อว่าตรงนี้ก็จะช่วยต่อยอดได้นอกเหนือจากนั้นก็มี ไลน์ผลิตภัณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับเจล Energy Gel ตอนนี้ถ้ามองต่างประเทศนะครับคือเขาจะไม่ค่อยทานเป็นตอกเม็ด
ค่ะ
หรือเป็นแคปซูล มากเท่าเมื่อก่อนตอนนี้ก็จะมาดูเป็นเจลอะไรที่ absorb ในร่างกายได้ง่ายขึ้นฉีกซองใส่เข้าไปทานได้เลยนี่ทางเราก็จะมีพัฒนาตรงนี้แล้วก็เพิ่ม capacity ตรงนี้พอสมควรครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ไปอีกนิดนึงเลยไหมคะหรือยังไงที่คนหลายคนอยากทราบเหลือเกินในส่วนของกัญชงค่ะ
ครับ ครับก็ต้อง ชี้แจงก่อนคือเหมือนที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้นะครับ เรามีโรงสกัดเพื่อที่จะสกัดพืชสมุนไพรอยู่แล้วนะครับก็ถือว่ากัญชงเป็น หนึ่งพืชที่เราจะต้องมา สร้างไลน์ผลิต ต่อจากอย่างที่เราทำอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ต้องสร้างโรงใหม่เพื่อที่จะผลิตโดยเฉพาะแต่ว่ามันก็จะมีเป็นไลน์ผลิตอยู่แล้วนะครับซึ่ง ตัวกัญชงเองก็ณตอนนี้อยู่ในขั้นตอนคือเราทางเราก็พร้อม โรงสกัดเราก็พร้อมเมื่ออย.เปิดเราก็ยื่นขออนุญาตได้แต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าทางอย.เองเรื่องใบอนุญาตผมก็เข้าใจนะครับเรื่องโรคระบาดตอนนี้มันมาแรงอยู่พอสมควร ก็อาจจะมีส่วนในการที่เขาไปเอาทรัพยากรไปดูตรงนั้นนิดนึงแต่ว่าทางเราก็ยังเชื่อว่า ภายในปีนี้ Q4 นะครับเราน่าจะมี
ค่ะ
ขอบพืชจะปลูกออกมาขอบแรกเพื่อที่จะมาสกัดได้ครับเราก็วางแผนไปตามนั้นอยู่ ครับยังไงก็ตามก็ต้อง
อืม
คอยให้ทาง ช่องทางจากทางอย.มา เปิดออกมาช่องทางชัดเจนแล้วครับแต่ว่า
อ่าค่ะ
ให้ต้องเปิดให้สามารถยื่นขอใบอนุญาตได้ตามขั้นตอนที่คิดไว้นะครับแต่ว่าเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่อีกเรื่องนึงก็คือ
ค่ะอา
คู่ขนานจากตรงนี้นะครับคือ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานี้ก็จะเห็นว่าทาง DOD มีการเซ็น MOU กับ ลูกค้าหลายรายนะครับก็
ค่ะ
หลักๆแล้วก็มีการพัฒนาสูตรกับลูกค้านะครับสูตรหลักก็มีพัฒนามาแล้วคอยให้มี สารสกัดจากกัญชงมานะครับหรือน้ำมันขีมาจากเมล็ดกัญชงมาใส่ในพวกนี้ก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
เริ่มเดินต่อนะครับก็ตรงนั้นก็ไปคู่ขนานกันครับมี
อืม
product development ก็มีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะค่ะอ่ะโอเค
ครับผม
สุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก DOD มากขึ้นค่ะ
ก็ผม ก็อยากจะให้มามองว่าความมั่นคงของบริษัทตลาดที่เรา service นะครับผมคิดว่า ทั้งโลกนี้จะมามองหลังจากที่ทั้งโลกนะครับจะมามองเรื่องสุขภาพ แล้วก็ความแข็งแรงแล้วก็ อะไรที่จะให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่จะ เกิดขึ้นแล้ว industry ตัวไหนที่ support trend ตรงนี้นะครับ support ตรงนี้ได้จากมุมมองผลิตด้วยหรือมุมมอง R&D ด้วยก็น่าจะมีการเติบโตได้นะครับแล้วอยู่ในเกณฑ์ได้แล้วก็ช่วย service กับทางประชาชนได้นะครับของเราเองก็ พร้อมนะครับมี capacity มีทีมงาน สามารถช่วยได้ในทุกเรื่องจากมุมมอง พัฒนาสูตรยันไปยื่นขออนุญาตจนผลิตแล้วก็แนะนำเรื่องการตลาดคือเราทำได้ครบวงจรนะครับซึ่งถ้าอยากจะฝากไว้กับนักลงทุนก็อยากจะให้เชื่อมั่นว่าเราสามารถทำงานใน industry ได้อย่างเต็มร้อยครับ
โอเคค่ะวันนี้นะคะบอลกับพี่จิมต้องขอขอบคุณทางผู้บริหารด้วยนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการตะลุมบอล MI ในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ